ครับผมมาเป็นศิษย์การบินที่นี่ ผมทวนหน่อยได้ไหมครับครู
ได้ครับ
Air Speed
อ่าฮะ
Altitude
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 altitude อยู่นี่ altitude นะ
Altitude Heading
ใช่ครับทิศทาง
Vertical Speed
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
รู้ดิ อันนี้เป็นเครื่องช่วยในอากาศ VOR ครับ
โอ้
เป็นคอร์ด VOR
Throttle
นี่
คันเร่ง
นี่ตรงนี้ดันเข้าก็เพิ่มขึ้น
Throttle เทิร์น
ผ่อนก็
Throttle เพิ่มขึ้น Rudder
เนี่ยถีบซ้ายถีบขวา
เบรก ข้างบน
อยู่ที่ปลายเท้าโอเคฮะ
อ๋อ แล้ว auto brake มีไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีอ๋อแบบนี้ฮะ
Flap Flap
นี่ครับ
Flap full flap
นี่ฮะ เก็บตัวก็ดันสุดครับ
โอเค โอ้โห เพิ่งได้สัมผัสของจริงวันนี้ เล่นแต่ในซิมครู
อ๋อครับผม
เล่นแต่ในซิม
อ๋อฮะ อันนี้วิทยุ
วิทยุ
ครับผม
autopilot
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น
เครื่องนี้ไม่มีเลยครับ
ไอ้แม่เครื่องอะไรเครื่องฝึกไม่มี autopilot อันนี้เป็นในหน้าทรานสปอนเดอร์
Rotate ไป 15 องศา คือ
ปกติเวลาบินก็ดูข้างนอกเป็นหลัก ดูข้างนอกก่อน ข้างในเป็นรองข้างในใช้
อ๋อ
cross check เอา ดูความสูงความเร็วอะไรข้างนอกนี่ข้างนอกเป็นหลักต้องมองหัวเครื่องขอบฟ้า
ครับ บินตรงนี้ระดับ
อันนี้มันดับเครื่องอยู่เนี่ยมันไม่ได้ติดเครื่องมันก็เลย ลงอยู่กันมาก็ได้
อันนี้สตาร์ทเครื่องครับครู